วันนี้เรามา ไหว้พระนะครับวัดสาวชะโงกนะครับ อำเภอบางคล้านะครับ วัดสาวชะโงกนี่ก็อยู่ติดกับแม่น้ำบางปะกงนะครับ ด้านนู้นจะเป็นแม่น้ำบางปะกงนะครับ นี่ก็จะมีจุดเช็คอินนะจุดเช็คอิน สำหรับที่นี่ วิหารหลวงพ่อเหลือนะครับ เดี๋ยวเราจะไปที่ วิหารหลวงพ่อเหลือกันนะ มาไหว้พระตรงนี้ วิหารหลวงพ่อเหลือ หลวงพ่อเหลือนะ นี่ฮะคาถาบูชาหลวงพ่อเหลือนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไป เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไป ในวิหารหลวงพ่อเหลือนะครับ โอ้ อันนี้เอกลักษณ์เลยนะครับนี่ เอ่อ ท่านปลัด หอทองคำนะครับ อันนี้เดี๋ยวเราจะเข้าไป ไหว้ท่าน กราบพระ ในวิหารนะ นี่ วิหารหลวงพ่อเหลือนะครับ โต๊ะหมู่บูชานะครับก็เป็นหลวงพ่อโสธรนะครับ ซึ่งเป็นพระ ที่เคารพนับถือของจากคนฉะเชิงเทราแล้วก็ของประเทศไทยนะครับนี่ตรงนี้ก็จะเป็น อะไรเอ่ย น่าจะเป็นฮวงจุ้ยของทางวัดนะครับตรงนี้ น่าเป็นฮวงจุ้ยของทางวัดนะครับเป็นสระ น้ำสี่เหลี่ยมนะครับ ทางนี้ก็จะเป็นจุด ขาย จำหน่ายดอกไม้ธูปเทียนบูชาหลวงพ่อนะครับ ใครก็ที่จะบูชา ดอกไม้ธูปเทียนหรือว่า วัตถุมงคลนะครับ อันนี้เดี๋ยวเราจะพาเข้าไป ชม วิหารนะ ด้านใน นะครับ แล้วก็จะขึ้นไปด้านบนด้วย
คุณมาถึงแล้ว
อ๋อ ข้างข้างใต้นี้ไม่มีอะไรนะครับ เดี๋ยวเราต้องขึ้นไปด้านบนเอาตัวนี้ไม่มีอะไร ไม่มีอะไร อันนี้เป็นทางขึ้น วิหารนะ ที่เราจะขึ้นไปไหว้ หลวงพ่อเหลือนะครับ ด้านบน นี่เราขึ้นมาถึงตรง จุดที่จะไหว้หลวงพ่อเหลือแล้วนะครับ องค์ใหญ่มากนะครับพ่อเหลือ นี่เป็น ด้านบนนะครับ เดี๋ยวเราจะเวียน เดินเวียนสวดมนต์รอบหลวงพ่อเหลือสามรอบนะครับ เดี๋ยวเพิ่นเดินสวดมนต์รอบหลวงพ่อเหลือก่อนนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ พุทธังสรณังคัจสังฆังสรณังคัจฉามิ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ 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 พุทธังสรณังคัจฉามิ ตอนนี้ แล้วก็เดินเวียน รอบ หลวงพ่อเหลือครบแล้วนะครับสามรอบนะครับ เดี๋ยวผมจะกราบท่านนะครับ ตรงนี้ณจุดนี้นะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวจะพาลงไปที่ ชายแม่น้ำบางปะกงนะครับ อันนี้เรากลับหลวงพ่อเหลือเสร็จแล้วนะครับ ด้านบน นะครับ เดี๋ยวเราจะลงไปด้านล่างนะครับไป เดี๋ยวเราจะลงไปที่ชายแม่น้ำกันนะครับ ไปดูวิว วิวแม่น้ำบางปะกงกัน
โอ้ยส่งผิด ไปส่งลูกสาวไม่ได้
โอ้ยตรงนี้มีจุดเช็คอินด้วยนะ สวยนะ เดี๋ยวตรงนี้มีจุดเช็คอินนะครับ เดี๋ยวเรามา ถ่ายรูปตรงจุดเช็คอินนี้ก่อน ตรงนี้จะเป็น วิหารนะครับ วิหารอนุสรณ์หลวงพ่อเหลือนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปไหว้ หลวงพ่อเหลือกันนะครับ เดี๋ยวเราไป ไหว้ หลวงพ่อเหลือกันนะครับ ตรงนี้ ติ๊ดติ๊ดติ๊ด เดี๋ยวเราจะเข้าไปปิดทองนะครับ หลวงพ่อ
ที่เราจะไปติดมาถ่ายให้
เดี๋ยวเราก็ปิดทอง ด้านหลังจะเป็นพระพุทธชินราชนะครับ ด้านหน้านี่ก็จะเป็นหลวงพ่อโสธรนะครับ ข้างใน เขาจะมี ของโบราณของ สะสมโบราณนะครับ โชว์ ไว้นะครับ นี่จะเป็น มันเป็นหนังตะลุง หนังตะลุงครับนี่ ด้านหลังนี่ก็จะเป็นพระปางต่างๆนะ พระปางแบบโบราณนะครับ อันนี้เดี๋ยวเราจะไป บูชาพระพุทธรูปกราบนมัสการพระพุทธรูปกับพระธาตุนะครับ แล้วก็รอยพระพุทธบาท แล้วก็เจดีย์หลวงพ่อเหลือ แล้วก็มณฑปนะครับ ไปเลยครับ ด้านนี้ นี่ฮะ อันนี้เป็นพระอุโบสถนะครับ พระอุโบสถของวัดสาวชะโงก เดี๋ยวเราจะไปมณฑปมณฑปนะครับ แล้วก็เจดีย์พ่อเหลือนะครับ ด้านนู้นนะครับ นี่ฮะ เรามาถึง พระธาตุแล้วก็รอยพระพุทธบาทแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปที่ กราบรอยพระพุทธบาทกันนะครับ เดี๋ยวเราจะเวียน สวดมนต์สามรอบก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะเข้าไป กราบ ด้านในนะครับ สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิพุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆัง เสร็จแล้วนะครับ เรา สวดมนต์ ครบสามรอบแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไป เราไปพุทธบาทกันนะครับ เดี๋ยวฝาก ฝากหลวงพ่อรวยไว้ข้างหน้านี้ก่อนนะ ตอนนี้เราเข้ามาที่รอยพุทธบาทแล้วนะครับ ด้านในบนถบบนดบนะครับ บนถบก็เป็นอย่างนี้นะมี พระพุทธหนึ่งองค์นะครับ พระพุทธอะไรเอ่ยเดี๋ยวต้องอ่านชื่อก่อน มีน้อยเนาะ ไม่เห็นชื่อนะครับนี่ฮะ เป็นปางนี้นะครับ แล้วก็ นี่ฮะ มีพระบรมสารีริกธาตุนะอยู่ตามช่อง นะครับทุกช่องเลยนะครับ น่าจะเป็นสารีริกธาตุของเกจิอาจารย์นะ ที่อยู่ด้านในนะครับ ด้านบน ด้านบนก็จะเป็นเทวดานางฟ้านะครับ รูปเทวดานางฟ้าคนทัน นะครับ ส่วนด้านบนสุดก็เนี่ย ฟ้านะครับ ตรงนี้ก็เป็นเนี่ย รอยพระพุทธบาทจำลองนะ เดี๋ยวเราออกจากตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราจะไป นะครับ ที่ชายแม่น้ำนะครับ ต้นสาระกำลังออกลูกออกดอกสวยงามเลยนะครับ นี่ฮะ อันนี้ก็จะเป็นสถูป นะครับ ต่างๆนะเป็นสถูปโบราณนะครับเก่าๆ เด จังหวะพระกำลัง ตี ระฆังตีกลองพอดี ซึ่งเราก็ไม่ได้ยินแบบนี้มานานแล้วนะครับ ช้าง เป็น ช้างโลหะนะครับเนี่ย ช้างโลหะนะครับเนี่ย สวยงามนะครับ เหมือนของโบราณเก่าแก่เลย ช้าง ก็เดินมาถึงตรงด้านหน้า นะครับรูปปั้นของ หลวงพ่อเหลือนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินไปที่ชายแม่น้ำนะครับ ชายแม่น้ำ เขตอภัยทานนะครับ ก็จะมีจุดเช็คอินนะครับ เนี่ยจะมีจุดเช็คอินต่างๆนะครับ นี่ฮะชายแม่น้ำบางปะกง อะไรแต่ใหญ่ เดี๋ยวเราจะขอจบทริปนี้นะครับตรง ตรงจุดนี้นะครับจุดชายแม่น้ำนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับผม